ชื่อปาริฉัตร ไกรทัศน์ค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านเต็มตัวเป็น full time ก็ทำ part time เป็นจักษุแพทย์ค่ะ คิดเรื่องว่าจะฝากไข่เนี่ยก็คือตอนที่อายุประมาณ 35 ปี ก่อนหน้านั้นก็คือยัง enjoy active lifestyle อยู่ ยังชอบออกกำลังกาย ชอบไปเที่ยว มีเวลาให้ตัวเอง ชอบเลี้ยงแมว แล้วถ้า 40 มาแล้วเราเปลี่ยนใจล่ะ ก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ของหญิงก็เลยบอกว่ามันก็คงเหมือนการทำประกันนั่นแหละ แต่ก็คิดดูว่าถ้าเกิดเราฝากหรือเราไม่ฝากเนี่ย มองย้อนกลับไป 5 ปีถึง 10 ปีเนี่ย เราจะเสียใจไหมถ้าเราไม่ฝาก เราจะเสียใจไหมถ้าเราเปลี่ยนใจว่าเราอยากมีลูกแล้วเราเกิดแบบมีบุตรยากหรือว่าทำไม่ได้ ทางนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ก็ไปฝากไข่ดูก่อนละกัน จุดเปลี่ยนของชีวิตเลยก็คือเรื่องโควิด -19 ช่วงนั้นเนี่ยสามีอยู่อเมริกาส่วนตัวหญิงเองอยู่เมืองไทย ส่วนครอบครัวของหญิงอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็เลยเป็นการติดต่อแบบทางไกลมากกว่า ตอนนั้นครอบครัวก็เลยตัดสินใจย้ายมากรุงเทพอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย ตอนนั้นนะก็เริ่มรู้สึกว่าการมีครอบครัวนี้มันอบอุ่นอย่างนี้เอง เลยเริ่มรู้สึกว่าเราก็อยากจะสร้างครอบครัวของเราเอง ว่าอยากรู้จังเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งมีลูกเนี่ยมันจะเป็นยังไง ท้องค่ะ แต่ HCG ต่ำ แล้วจากคนที่รู้สึกว่า มีลูกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อยากมีมากละ อยากจะรักษาเขาให้ดีๆละ อยากจะให้เขามาเกิดละ ถึงผลเลือดจะต่ำก็อยากจะให้เขาแบบ สู้ไปด้วยกัน ตอนนั้นก็ทำทุกอย่างเลย ก็ทีม Jetanin ทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็น้องก็อยู่กับแม่ได้จริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เกิดมาเป็นลูกมาม่าขอบคุณนะคะที่ทำให้มาม่าได้เป็นคุณแม่คน ขอบคุณนะคะที่ทำให้มาม่ารู้จักคำว่าครอบครัว มาม่ารักเอเดนมากๆเลยนะครับ